สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ วันนี้หมอควีนมาเปิดไพ่ยิปซีอ่านดวง ชะตาของชาววันเสาร์นะคะ ผู้ที่เกิดประจำวันเสาร์ปี 2566 ปีเถาะนั่นเอง เรามาดูกันว่านะคะศรัทธาปาฏิหาริย์พลังบุญหนุนนำจะนำพาชาววันเสาร์ทุกท่าน พบเจอเรื่องราวด้านใดนะคะ จะเป็นเช่นไรด้วยแรงศรัทธานะคะ และการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ มาดูไพ่ใบแรกดวงชะตาของคุณนะคะ เทวดาหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลจิตดลบันดาลให้คุณได้พบกัลยาณมิตรที่ดี หรือจะมีการนะคะ มีเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับงานมงคลสมรส การเจรจาที่นะคะตกลงกัน หรือว่าการเจรจาที่ตกลงกันได้อย่างลงตัว หรือว่าจะพบเจอเพศตรงข้ามที่ถูกอกถูกใจ จะมีการมั่นหมายการแต่งงาน การตกลงทำสัญญาและการยินยอมนะคะ การเดินเรื่องในเรื่องราวเอกสารก็จะดีนะคะ มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ การตกลงปรงใจกันที่ค่อนข้างจะราบรื่น เป็นการรวมตัวแบบไม่ได้นัดหมายความหมายก็คืออาจจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือสถานที่ทำงานที่ค่อนข้างจะทำให้ท่านรู้สึกสบายใจนะคะ แต่ในเรื่องราวของการงานเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมีการต่อสู้การขัดแย้งกันในวงการในเครือข่ายในสายงานในบริษัท หรืองานที่ท่านค่อนข้างจะ แบกรับภาระและค่อนข้างจะเหนื่อยใจนะคะ ตัวท่านเองเป็นคนที่ลักษณะนะคะสบายๆนะคะ เป็นคนที่ชอบอิสระมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง และมีไลฟ์สไตล์ของการผ่อนคลายนะคะ การเป็นคนที่ช่างจินตนาการช่างฝันและมองการไกลค่ะ และรักอิสระเป็นอย่างมาก ไม่ชอบอยู่ใต้อานัตใครนะคะ และเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายๆ อยากเปลี่ยนแปลงอยากพลิกแพลงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ดวงของท่านโดยตรงเนาะ เป็นแบบภาพรวมแบบ general reading นะคะ ของชาววันเสาร์โดยรวมทั่วๆไปนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ ดังนั้นนะคะชะตาชีวิตของท่านในปี 2566 เนี่ย ในด้านเรื่องราวของสายงาน ท่านอาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะคะ เตรียมตัวนะคะ รับงานใหม่ๆเข้ามาอาจจะทำงานเหนื่อยเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือมีเงินเข้ากระเป๋าด้วยความขยัน อาจจะมีคนโยนงานให้ท่านทำและท่านก็จะทำได้สำเร็จ หรือว่าท่านเป็นคนที่ตัวคุณเองเนี่ยชาววันเสาร์เนี่ยจะ ไม่ชอบให้งานเนี่ยมันแบบบานปลายนะคะ จะสะสางจะเก็บรายละเอียดจากคนอื่นที่ทำไม่เรียบร้อยเนาะนะคะตัวคุณเองเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียหรือว่า รักแรงเกลียดแรงได้เช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเบื่อกับอะไรง่าย ๆนะคะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรคิด คนเดียวทำคนเดียววางแผนคนเดียวนะคะคบคนไม่มากค่ะนะคะเลือกคบคนแล้วก็ค่อนข้างจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะรู้สึกมีความแบบ อยากจะใช้เวลาคิดและวางแผนอะไรต่างๆใหม่ๆนะคะในด้านสุขภาพของชาววันเสาร์กันค่ะเป็นเช่นไรเนาะเรามาดูกันด้านสุขภาพเป็นยังไงคะก็จากเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะคะสุขภาพจะดีขึ้นแข็งแรงขึ้นให้เสริมดวงด้วยกันนะคะออกกำลังกายทานผักผลไม้ดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอชาววันเสาร์นะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังเจ็บป่วยล้มป่วยกระทันหันนะคะน้ำระวังน้ำไม่สะอาดหรืออาหารเป็นพิษนะแล้วก็นะคะจากเจ็บป่วยสุขภาพจะดีขึ้นเพราะว่าท่านจะเริ่มหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะมาทานอาหารที่เป็นแบบว่า เป็นปราศจาก สารเคมีหรือว่านะคะ ผักที่ปลอดสารพิษอะไรต่างๆแบบนี้นะคะสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะทำให้สุขภาพท่านดีขึ้นแต่ท่านก็จะมีเรื่องราวกังวลใจทำให้อาจจะเป็น โรคเครียดหรือมีความเครียดเป็นไมเกรนนะคะเจ็บช่วงท้องช่วงเข่านะคะเส้นเอ็นเส้นยึดปวดหลังเจ็บเข่าเจ็บขาขาชาขาเป็นตะคริวหรือมีการผ่าตรงผ่าตัดเกิดขึ้นระวังตาฝ้าฟางจากการนะคะจ้องหน้าจอนานหรือว่าทำงานหนักใช้สายตาเยอะอะไรแบบนี้นะคะหรือระวังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะแขนขาชาได้ในช่วง ปี 2566 ที่ต้องระวังในด้านสุขภาพค่ะถึงแม้จะสุขภาพดีแต่ก็ อย่าได้ประมาทไปนะคะเพราะว่า มันไม่แน่นอนเลยภายนอกอาจจะดูแข็งแรงแต่ภายในเนื่องจากการสะสมความเหนื่อยล้าความเครียดความกังวล ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ท่านเนี่ยอาจจะก็เรียกว่าเจ็บป่วยภายในนะคะนั่นเองก็ต้องดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยนะคะในด้านสุขภาพเนาะที่ไพ่เตือนค่ะเรามาดูต่อในเรื่องราวของการเงินค่ะเป็นเช่นไรการเงินของชาววันเสาร์นะคะก็จะคงตัวค่ะก็ถ้าท่านที่ตกงานเนี่ยรองานมานานถ้าลองไปหาสมัครงานก็จะได้งานที่ท่านเองเนี่ยถนัดที่ตัวคนเองถนัดนะคะแล้วก็จะเป็นสถานที่เป็นงานที่ทำให้ท่านเนี่ยสบายใจมากขึ้นสถานที่งานที่คนเยอะๆนะคะวุ่นวายอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ค่อยชอบชาววันเสาร์อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบทำงานแบบเป็นนายตัวเองหรือว่าชอบทำงานในแบบอาจจะเหนื่อยกายแต่นะคะแต่สบายใจก็โอเคอยู่ได้นะคะแล้วก็จะสร้างบุญกุศล ชาววันเสาร์จะปี 2566 เนื่องจากบุญกุศลเก่าและใหม่นะคะสร้างบุญกุศลแผ่เมตตาจิตทำบุญสุนทานจากทานบารมีบุญสะสมบุญหนุนนำทำให้นะคะ ตัวท่านเองก็จะได้งานใหม่ๆที่ตกงานก็จะมีงานทำหรือว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโบนัสเกิดขึ้น The Star คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตจะมีความสดใสสดชื่นขึ้นตั้งแต่มีนาขึ้นไปนะคะสำหรับดวงบางท่านก็พุ่งขึ้นกราฟชีวิตพุ่งอย่าง น่าอัศจรรย์นะคะเขาเรียกว่าบุญหนุนนำนั่นเอง แล้วก็ท่านไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีหลวงพ่อทันใจนะคะ ขึ้นเหนือไปเนี่ยท่านขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็จะได้ ขอพรสำเร็จผลนะคะ และท่านอาจจะไปแก้บนได้ในช่วงปี 2566 เป็นดวงของใครก็ไม่ทราบได้นะวันเสาร์นะคะ ก็จะมี เรื่องราวข่าวดีเรามาดูกันต่อที่โชคลาภลาภลอยหรือและการเงินของท่านค่ะ ในด้านโชคลาภลาภลอยการเงินเนี่ยก็จะมีเข้ามาค่อนข้าง บางท่านเนี่ยได้เยอะเลยนะคะ บางท่านเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำทำให้มีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆ มีการเฉลิมฉลอง บางท่านได้จับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ลาภลอยเข้ามาเรื่อยๆ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำเลยทีเดียวนะคะ เป็นดวงเป็นช่วงปีเฮงปีปังของชาววันเสาร์เลย ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและผู้ที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาชีวิตนะคะ แล้วก็พร้อมลุย พร้อมกล้าเปลี่ยนตัวเองกล้าทำในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในศีลธรรมอันดี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดวงของชาววันเสาร์ทุกท่านจะดีร้ายประการใดนะคะ จะดีมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับผลบุญกุศลที่ท่านได้ปฏิบัติได้กระทำมาเนาะนะคะ เพราะว่าหมอควีนก็ดูให้แบบ general แบบภาพรวมนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าดวงค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าในด้านของการงานนะคะ การเงินโชคลาภค่อนข้างออกมาเป็นไพ่ที่สวยงามนะคะ เป็นไพ่ของ หนึ่งถ้วยความสำเร็จการเงินที่เฟื่องฟูนะคะ การเปลี่ยนแปลงของดวงชะตามีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำถือว่าเป็นไพ่มงคลไพ่ดีเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูไพ่นะคะ มาดูบทสรุปนะคะ ว่าท่านควรจะเสริมดวงหรือว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ ขยันอดทนหมั่นเพียรนะคะ ให้เก็บหอมรอมริบนะคะ และระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาท่านประสบล้มเหลวในเรื่องราวของการไว้ใจเชื่อใจคนก็ปีใหม่ปี 2566 ก็ถึงเวลาที่จะคัดคนไม่ดีออกจากชีวิตนะคะ เปิดรับคนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีถ้าหากคิดจะทำค้าขายทำอะไรใหม่ ๆ ก็ลุยได้เลยค่ะ ความฝันรอท่านอยู่อีกไม่นานเกินรอนะคะ แล้วก็ท่านจะต้องสู้ต้องลุยอาจจะเหนื่อยแต่มันคุ้มค่านะคะ จากปีที่ผ่านมาชาววันเสาร์อาจจะเหนื่อยมากท้อแท้หมดกำลังใจหรือบางท่านตกงานอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าได้ท้อนะ ปี 2566 เนี่ยลุยนะคะ การงานของท่านอยู่สถานที่ไกลค่ะ ขึ้นเหนือก็ได้นะคะ ออกก็ได้กลางก็ได้ค่ะนะคะ ใต้ก็อาจจะตึงๆหน่อยนะคะ แต่ถือว่าเป็นภาพโดยรวมค่อนข้างดีเลยนะคะ ควรให้การช่วยเหลือสนับสนุน และจะมี อาจจะเป็นลูกหนี้เก่าหรือคนเก่าๆที่เคยหยิบยืมเงินนะคะ ก็อาจจะนำเงินมาคืนเนาะจะได้ ข่าวคราวน่ายินดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเงินทองทองแหละถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้ชาววันเสาร์ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังเสริมดวงด้วยการถวายน้ำดื่มนะคะ ถวายพระไตรจีวร ถวายพระประจำวันเกิดหรือนะคะทำบุญลงศพแจกทานบารมี บุญจะหนุนนำให้ท่านทั้งหลายนะคะ พบแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ